มาหาข้าถึงที่สุตละโลกแห่งนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ
นี่หรือ ที่พูด
ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ
พระเจ้า
ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ
แต่ ไปกับดวงไฟดวงใหญ่
ดาวโจนส์วี
เป็นการลำบาก
ไอ พีนะครับ
วิญญาณเขา
ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่นะครับของวันที่
ก็
เก้า นะครับ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
ระบบ
เก้า นะครับ
ว่า
ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอทุกวันทุกวันนะครับ
ดวงเปลวไฟ
เมื่อวานนี้เข้าแต่ชุดวินนะ
ที่
ตัวเด่นไม่เข้านะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้มีเลขอะไรเรามาชมกันเลยดีกว่านะ ครับ ชมเลยชมเลยจดไป ห้ากับหกนะครับ วันนี้นะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกห้า ห้าหกสามห้าหก
อสูรพุทธเจ้า
จดเลยนะครับ
เพราะเจ้าเป็นผู้เดียวที่จะช่วยเหลือข้าได้ ข้าถูกกังขามาหลายพันปีแล้วนับจากนั้นข้าก็ตั้งแต่ที่สี่ข้าก็
จดเลยนะครับจดเลย
ไม่กระเป็นละ
ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าหกนะครับ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกหกนะครับ ถ้าใครคิดว่าเบิ้ลไม่มาก็ไม่ต้องใส่นะครับเอาตัวอื่นมาใส่แทนก็ได้นะอ่า เบิ้ลมันคงไม่มาทุกวันหรอกประมาณนี้นะครับ
รู้แล้วก็แล้วคิด
ดาวโจนส์วีไอพีออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับออกเที่ยงคืนครึ่งสองยามครึ่งใครยังไม่นอนก็ลุ้นกันได้นะครับ ใครนอนแล้วก็หลับเลยมามาลุ้นตอนเช้าเอา มันถ้าเกิดเราถูกนี่เราจะนอนไม่หลับนะ อืมถ้าเกิดเราถูกเราเราไม่ถูกมันก็นอนไม่หลับอีกเหมือนเดิม เพราะพรุ่งนี้จะเอาอะไรกินนะฮะเพราะโดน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 รับประทานแล้วอ่าประมาณนี้ อาจารย์ก็เคยเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าถูกโอ้ดีใจดีใจนอนไม่หลับทั้งคืน ถูกก็ไม่ใช่ว่าจะถูกเยอะนะ ถูกห้าบาทสิบบาท ถ้าถูกยี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาทอย่างนี้ก็พอที่จะนอนไม่หลับหน่อย อืม ถ้าไม่ถูกก็นอนไม่หลับอีกเหมือนเดิม อืมประเภทนี้มันอยู่ที่นั่นเรา อืม ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็ขอ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงครับ ตามนี้ก็แล้วกันนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ
เจ้าจะมีร่างที่ห่อหุ้มเจ้า